สวัสดีครับเพื่อนๆชาว Devil Gamer นะครับวันนี้ก็อยู่กับเกม Killing Floor 2 นะฮะซึ่งวันนี้ครับเดี๋ยวจะมาฉลองฮาโลวีนหน่อยนะครับก็เลยจะมาเล่นเกมนี้นะฮะซึ่งผมก็เป็นแฟนของเกม Killing Floor อยู่แล้วนะครับ ตอนนี้เขาก็ออกภาค 2 มาแล้วนะครับมันออกมาได้นานแล้วนะออกมาได้มาหลายเดือนแล้วนะฮะผมก็รีบแบบซื้อตอนที่มันเปิดตัวใหม่ๆเลยนะครับตอนนั้นรู้สึกว่าจะซื้อราคาเต็มไปนะหรือว่าลด 10% ไม่แน่ใจนะครับประมาณ 600-700 บาทนะแต่ตอนนี้ครับมันเป็นช่วงฮาโลวีนก็มีลดอยู่นะครับไม่รู้เท่าไหร่นะไม่ได้ไปดูนะซื้อมาเล่นได้นะเกมนี้เหมือนคล้ายเขาเอาแบบภาคหนึ่งนะมาทำใหม่นะครับไอ้พวกซอมบี้อะไรพวกนี้ก็น่าจะเหมือนเดิมนะไม่ค่อยเปลี่ยนแปลงอะไรมากมายนะครับอ่ะเดี๋ยวเรามาดูรายละเอียดของเกมนิดนึงก่อนก็ได้นะสักนิดนึงก็ยังดีนะครับอ่ะมาดู perk นะครับตอนนี้ยังมีให้เลือกแค่6สายนะครับ อนาคตอาจจะมีเพิ่มนะแต่ผมว่าคงอีกนานนะครับเพราะตอนนี้รู้สึกว่าจะมีอัปเดต Demolition List นะครับแล้วก็ไฟบั๊กมาเพิ่ม2สายนะครับตอนก่อนมีแค่4สายนะรู้สึกว่าจะมาครบเหมือนภาคแรกเลยนะครับ แต่จะขาดไปสายหนึ่งนะครับก็คือสายSharpshooter นะครับหรือว่าเป็นสาย snipe นะ สำหรับคนที่เล่นเกมนี้อยู่แล้วก็น่าจะรู้ดีนะครับว่ามันเป็นยังไงนะเกมนี้ก็ไม่มีอะไรมากครับยิงผีนะครับหรือว่ายิงซอมบี้เป็น wave ๆนะครับมันจะมาเป็นคลื่นๆนะครับเหมือนเราต้องแบบเอาชีวิตรอดให้ได้นะครับให้ผ่านไปถึงบอสให้ได้อะไรอย่างนี้นะครับ ถ้าฆ่าบอสได้เกมก็จบ อันนี้ก็รู้สึกว่าเขาจะมีแบบภาคนี้ก็จะมีให้เลือกนะครับว่าเราจะอัพสายไหนนะครับมันมี เขาเรียกว่าอะไรอะ skill นะskill ให้เลือกนะครับก็คืออัพ5เลเวลเนี่ยจะเลือกได้นะว่าจะเอา อันไหนนะ มันมีให้เลือก2ทางนะครับมันก็จะมีอันดีกับไม่ดีนะหรือบางอันก็แล้วแต่คนชอบนะว่าจะเล่นสายไหนนะผมก็ชอบประมาณนี้นะโอเคผมว่าน่าจะดีที่สุดแล้วนะครับสำหรับสาย Demolition List นะครับแล้วก็ภาพของเกมนี้นะผมก็ปรับแค่นี้นะครับเน้นเอาลื่นนะไม่ได้เน้นเอาแบบภาพสวยนะแต่จริงๆเกมนี้ภาพสวยมากๆนะครับถ้าปรับสุดนะแต่ถ้าปรับแบบ medium อย่างผมนี้นะก็ถือว่ายังสวยอยู่นะครับเพราะแบบการ์ดจอผมไม่แรงนะครับปรับไม่ได้นะปรับแล้วเดี๋ยวมันจะไม่ลื่นนะครับเล่นแล้วเดี๋ยวมันจะแบบเสียอารมณ์อ่ะพูดง่ายๆนะเสียอรรถรสด้วยนะครับ มายิงผีกันสักหน่อยครับวันนี้วันที่31นะธันวาคมฮาโลวีนพอดีเลยผมอยากจะไปเล่นโหมด hard นะครับ normal มันจะกระจอกไปหน่อยนึงนะ ไปลองดูไปเล่นกับคนอื่นนะฮะ หาห้องที่ไม่ค่อยแหลกแล้วกันนะครับเอาเป็นโหเกมมันยาวด้วยเนี่ยตั้ง10 wave นะครับอาจจะค่อนข้างยาวนะผมอาจจะแบบตัดทิ้งด้วยนะครับเพราะไม่นั้นมันจะยาวมากนะเป็นเกือบชั่วโมงนะ อ่ะมากันแล้วนะครับสายที่ผมเล่นในวันนี้นะก็คือ Demolition List นะครับเป็นสายโปรดของผมนะคือมันเล่นค่อนข้างง่ายครับแล้วก็เป็นตัวทำ damage ที่ดีมากๆตัวหนึ่งนะ ไปเข้าไปเลยกัน เนี่ยภาพเกมสวยมากๆนะ นี่ปรับแค่ medium นะแต่แบบ สวยสวยภาคแรกมากๆเลยนะครับ แล้วก็พวกแบบเอฟเฟกต์อะไรต่างๆนะครับทำมาละเอียดมากๆเลยนะครับภาคนี้นะ ถ้าเพื่อนๆยังไม่มีนะสามารถซื้อมาเล่นกันได้นะครับช่วงนี้ก็น่าจะลดอยู่ประมาณ300กว่าบาทนะรู้สึกว่าเห็นว่าจะลด 30% นะครับช่วงนี้นะ Demolition List นะครับเกิดมาถึงก็จะมีปืนพกระเบิด ก็ถือว่าเป็นปืนที่แบบดีในระดับหนึ่งเลยนะ มันสามารถยิงศัตรูได้หลายตัวแต่ก็ไม่ได้กลุ่มใหญ่นะ
Bonjour.
ครับ
Come and get your tools of trade.
อยู่ บริเวณที่เรายิงนิดเดียวนะ
Unless you hate living, get some armor.
เดี๋ยวมาลองดูแล้วกันนะ
More Zeds on the way.
แล้วเวลาแบบจบ wave เขาจะให้ไปที่ร้านค้านะครับสามารถไปซื้อปืนซื้ออะไรได้นะ
Start to wrap things up, as they say.
ภาคนี้จะไม่ต้องเข้าไปในห้องของร้านค้าแล้วนะครับมันจะเป็นตู้โง่ๆตู้นี้นะครับสามารถเข้าไปซื้อได้เลยนะครับ เดี๋ยวมา ดูกันครับว่าผมจะผ่านไปถึงบอสหรือเปล่านะโหมด
Time's almost up. Vite!
hard นี่เป็นโหมดที่ยากนะไม่ได้ง่ายนะครับ ยากกว่า normal นี่หลายเท่าเลยนะ ผมว่ายากนะเพราะซอมบี้อ่ะมันจะเดินมาแบบ กระหายเลือดมากมานะเดินมาแบบว่องไวมากเลยนะครับจะโหดกว่าแบบ
Break time's over. Get out.
normal ค่อนข้างเยอะนะ คือถ้าเป็น normal เนี่ยซอมบี้มันจะเดินมาโง่ๆนะครับก็คืออาจจะเดินแบบช้าๆโง่ๆนะครับแบบ ทำอะไรก็ช้าๆอะไรอย่างนี้นะครับ เนี่ยแต่เนี้ยโอ้โหมันเดินแบบจู่โจมมาไวมากครับแล้วก็ฟันอะไรแรงมากด้วยนะ คือแบบมากทุกอย่างทั้งเลือดทั้ง จำนวนของซอมบี้ด้วยนะ อ๋อ มีตัวมาครบไปนะตั้งแต่ภาคแรกครับมาครบทุกตัวนะ อันนี้ผมก็เวล perk ผมเวล25แล้วนะครับ skill มาครบนะครับ
You've dented their numbers, but
เวลายิงนี่มี slow motion ด้วยนะครับเหมือนกับภาคแรกเลยนะครับ มันก็เป็นจุดเด่นของเกมนี้อีก ส่วนหนึ่งนะโอ้โหซอมบี้มารุนแรงมากครับ อย่างกับ Left 4 Dead เลยนะฮะ โอ้โห ตัวไซเรนนี่ก็เป็นตัวที่ทำลาย damage ได้สูงมากๆนะ โอ้ยผมจะ ค่อนข้างหนักนะครับ โอ้ย ขึ้นดีกว่าขึ้นมาเพื่อนดีกว่านะครับ มันมาเยอะแล้วตรงนั้นไม่ไหวไม่ไหว เพื่อนเราเหมือนคล้ายแบบมันจะค่อนข้างแบบ ไม่ค่อยเป็นงานมากนะ
you've nearly cleared this batch out.
อันนี้ผมไปเล่นกับคนอื่นนะถ้า ไปเล่นกับ
Nice work. We can reopen the trader.
คนที่ สื่อสารกันรู้เรื่องก็น่าจะแบบดีกว่านี้นะ แต่ก็ ไม่เป็นไรนะดูกันแล้วกันนะครับคลิปนี้ไม่ซีเรียสมากนะ ถ้าไม่ถึงบอสก็ไม่เป็นไร ปืนหมดแล้วนะครับ เพื่อนเราไม่ค่อยยิงเลยอะ โห ไอตัวนี้ก็จะค่อนข้างโหดนะมันเหมือนคล้ายพ่นอ้วกพิษนะไอตัวเนี้ยอ้วนๆเนี่ย แล้วยิงมันกว่าจะเข้าก็ค่อนข้างนานเหมือนกันนะครับต้องเล็งที่หัวนะเกมนี้แบบเล็งที่หัวอย่างเดียวนะครับ ถึงจะฆ่าโอ้ยเอากระสุนหมดเด็ก โอ้โหเกือบ แล้วผมก็ลืมไปนะ
Let's get you restocked.
ไม่ได้ลืมดิ จริงๆนะตัวเกมของเกม นี้นะครับ มันจะ
Those teammates of yours don't look so well.
ไม่มี เขาเรียกว่าอะไร crosshair นะครับ หรือว่าตัวเป้าอะเล็งนะครับ ไม่มีเหมือนเกมแบบ FPS ทั่วไปนะ ก็คือจะไม่มีเลยนะครับ ต้องใช้แบบเขาเรียกว่าอะไรเล็งอย่างนี้นะครับเขาเรียกว่าอะไรก็ไม่รู้นะครับ
Bring up the trading controls and upgrade your gear.
อย่างเงี้ย มันเอาไว้ยิงไกลนะครับ แต่ยิงใกล้อาจจะ ไม่มีนะครับเราต้องแบบ
You'll be cut into pieces if someone doesn't heal your team.
สุ่มยิงไปนะครับ หรือว่ากะกะเอา ประมาณนั้นนะ ครับ
Buy some armor.
ตอนนี้เงินผมก็มีซื้อไปเลยแล้วกันนะ ซื้อไปก่อนนะครับ ใช้ไปก่อน
Those teammates of yours don't look so well.
ปืนตอนนี้ ก็มีแค่ไม่กี่ปืนนะ สำหรับสาย demo นะครับแล้วเวลาแบบเราจะซื้อปืนเนี่ย เราก็ต้องซื้อให้ตรงสายด้วยนะ
Hurry up.
ครับ
Zeds are getting closer.
ถ้าไปซื้อให้แบบมันไม่ตรงสายมันจะแบบไม่ได้บวกความแรงของปืนอะไรเพิ่มนะครับ
Your
อันนี้ถ้าคนเล่นเกมนี้ก็น่าจะทราบดีกันดีอยู่แล้วนะ
pod's closed. Go make a difference.
ตอนนี้ก็ยังไม่ค่อยตื่นเต้นอะไรมากมายนะ ยิงไปก่อนเลยนะครับปืนนี้ก็ดีอยู่ปืนนึงนะ M79 นะ อ้าวยิงไปแล้วเพื่อมันระเบิดไปก่อน
A solid start, but many Zeds remain.
แล้วก็คลิปนี้นะผมไม่รู้ว่าจะปล่อยเมื่อไหร่นะครับ จะพยายามปล่อยให้ทันวันนี้นะครับ คือวันที่31วันฮาโลวีนวันนี้นะ แต่เพราะว่ามันน่าจะเยอะมากๆนะครับ ก็คือแบบจะต้องตัดต่อเยอะนะครับ น่าทันนะ ผมจะเร่งเอาให้ทันแล้วกันนะ โอ้ย เวลาแบบพูดไปเราก็ต้องคอยดูเลือดด้วยนะ ไม่งั้นจะตายฟรี ไม่ได้เลย
I'll still get you.
ตอนนี้ผมยังไม่เห็นทีมผมเล่นสาย medic นะครับ หรือว่าสายหมอนะ เอ้ย ศัตรูมาเยอะ เอ้ย ซอมบี้มาเยอะ ผมเล่นด่านนี้ก็เพราะว่าแบบมันค่อนข้างที่จะสว่างนะครับ ไม่งั้นเดี๋ยวคลิปมันจะมืดนะครับ เอาจัดไป โอ้โห ไอ้นี่ damage ค่อนข้างแรงนะครับ มันชื่ออะไรฮักอะ น่าใช่นะ ตอนนี้เรามีสายแท้งอย่างไอตัว Berserker แล้วนะครับ ก็จะสามารถแทงไอพวกตัวแบบโหดๆได้นะ
Keep it up. When you're done, I can reopen the trader pod.
เลเวล 25 ด้วยนะครับ ก็น่าจะไปได้ไกลอยู่นะครับสำหรับ map นี้นะ โอเค มาดูกัน เนี่ยสังเกตว่าผีเวลาหัวขาดแล้วนะ มันก็ยังเดินได้อยู่นะ เหมือนแค่มันยังไม่ตายนะครับ ความรู้สึกมันช้า อ้าวผมมีปืนลืมมาใช้เลย แต่นั่งปืนพกยิง นี่ครับ อ้าว slow motion เวลาตอนช่วง slow นะครับ หรือว่ามันช่วงอะไร siege time นะ ประมาณนั้นนะ ก็จะมีระเบิดนิวเคลียร์มานะ เพราะเป็น skill ของผมนะ ตอนเลเวล 25 นะครับ ถึงจะมีนะ ถ้าไม่ใช่เลเวล 25 ก็จะไม่มีนะ ตอนนี้เขาจะเดินไปที่ร้านค้ากันนะไอ้บ้านี่มาล็อกประตูทำไมเนี่ย
How's everyone for ammo?
เพิ่งหาเล่นในพวกนี้ก็ การที่แบบเราแบบเนี่ยเขาเรียกว่าอะไรอะล็อกประตูนะหรือว่าแบบอะไรก็ไม่รู้นะเรียกไม่ถูก
That was the last one.
มันก็ จะทำให้แบบ
Get to the indicated pod for resupply.
ต้องล็อกให้เป็นนะถ้าล็อกไม่เป็นมันเหมือนคล้ายมันจะขังเพื่อนไปในตัวนะครับเพื่อนจะออกไม่ได้นะ แล้วบางคนเขาเล่นบางผู้เล่นมันกินเกรียนเนี่ยมันล็อกประตูแล้วเราแบบหนีจากไอ้พวกซอมบี้ไม่ได้ก็ตายเลยนะอยู่ตรงนั้นเนี่ย ส่วนมากเวลาเขาเล่นเขาจะไม่ค่อยล็อกกันนะถ้าไม่จำเป็นนะ นอกจากโหมดยากๆอ่ะอาจจะล็อก
Bonjour.
ไว้แบบกันซอมบี้ไว้บางส่วน
Come and get your tools of trade. There's Zeds on the scope.
มาใช้ปืนนี้ไปก่อนรอบนึงกัน
Must close the pod very soon.
เงินหมดนะครับบริหารเงินต้องบริหารให้เป็นด้วย นะช่วงแรกนะครับ
Bring up the trading controls and upgrade your...
เกมนี้ก็มา เวลาจบเวฟก็ไปซื้อของครับซื้อของเสร็จก็แคมป์ต่อนะ หาที่แบบยิงซอมบี้นะครับจุดนี้ก็เป็นจุดแคมป์ดีเหมือนกันนะเพราะมันเป็นทางยาวๆนะ ผู้เล่นก็ชอบมาแคมป์กันตรงนี้กันเยอะอยู่เหมือนกันนะครับ ใช้ได้นะ อาจจะดีกว่าช่วงเมื่อกี้นี้อีกนะครับเพราะเมื่อกี้นี้มันเป็นแบบลานกว้างนะครับมันมาทุกทางนะแ
Time's up.
ต่ตรงเนี้ยมันจะมาแค่2ทางนะครับ
Go kill some Zeds.
ก็แคมป์ดีมากๆนะจุดนี้นะ ทางยาวด้วยนะมายิงต่อ ช่วงแรกยังไม่ค่อยตื่นเต้นมากๆนะครับมันจะไปตื่นเต้นประมาณเวฟ7ขึ้นไปนะ โอ้นี่ครับมาแล้วตัว ตัวนี้เขาเรียกว่าตัวสเคกนะครับ หรือว่าผีเลื่อยนะ โอ้โห โหดมากนะครับตัวนี้นะเวลาแบบเรายิงไปได้สักพักนึงมันจะโกรธแล้วมันจะวิ่งเร็วมากนะครับ
Yep, that one's definitely finished.
แต่ถ้ามีพวก Berserker นะคอยแทงนะก็ สามารถหยุดมันได้อยู่นะ
Move on, friend.
สามารถกันมันได้อะนี่ครับยิงไปเลยนิวเคลียร์มาแล้ว ปืนนี้ก็ทำ damage สูงนะ ยิงซอมบี้เลยพวกลูกน้องซอมบี้เนี่ยก็ยิงได้ นัดเดียวตายนะ
You got it.
แต่แลกมาด้วยการที่ต้อง reload ต่อลูกนะครับ ลูกต่อลูก
Finish the last ones off, so I can open the trader pod for you.
เอา ไม่ตายเว้ย reload สักพัก ตายไหม ดูเหมือนว่าเกมภาคนี้ครับ ช่วงฮาโลวีนเนี่ยมันไม่มีกิจกรรมนะ เพราะปกติอ่ะปีที่แล้วนะช่วงแบบเป็นภาคหนึ่งอ่ะอันนี้มันเป็นภาคสองนะภาคหนึ่งอ่ะมันจะมีกิจกรรมนะคือแบบ อะไรอ่ะประมาณแบบว่าซอมบี้อ่ะมันจะแบบเปลี่ยนหน้าตาใหม่อ่ะช่วงแค่ฮาโลวีนนะ แล้วก็จะมีแบบคล้ายแบบเป็นของพิเศษช่วงฮาโลวีนเนี่ย
Bon.
นะแต่อันนี้ไม่มีนะ ครับ
Come safely open.
ก็ไม่รู้เพราะอะไรนะ
Nicely done.
แล้วภาคสองเนี่ยคนเล่นมันก็เริ่มน้อยลงนะครับ
Bonjour, your tools of trade.
อาจจะเพราะว่าเกมมันยังไม่ค่อยสมบูรณ์นะครับก็คือมันยังอยู่ในช่วงอะไร Early Access คนก็เลยยังไม่ค่อยเล่นกัน
Great, thanks.
อ่ะตอนนี้ผมก็ขายแม่งทิ้งเลยครับ N79 นะ เอามาใช้ปืนนี้ดีกว่านะครับ RPG 7 ยัดไปโอเค
Go.
อ่ะอัพเกาะไปครึ่งก็ได้ฮะกันตายนะครับเพราะซอมบี้หลังๆมันโหดนะ
Loves the snow. Reminds me of Chamonix.
Pod's closed.
คนเล่น demo เยอะเนี่ย
Couldn't make a difference.
มันบอกให้ demo กันหลังนะครับ เพราะถ้าไปอยู่ใกล้ๆอ่ะไม่ได้นะครับ ถ้าคนเล่น demo เนี่ยมันจะต้องรู้นะครับรู้หน้าที่นะก็คือแบบไปยิงใกล้ๆซอมบี้อ่ะไม่ได้นะ เพราะไอ้พวกกระสุนหัวระเบิดพวกนี้นะครับมันจะไม่ทำงานนะ ถ้าเราไปอยู่ใกล้ตรงซอมบี้อ่ะ นั่นเองนะแต่ปืนพกไม่เกี่ยวนะปืนพกทำงานอยู่นะอุ้ยหมาไอ้บ้านี่สเคก ยิงไปเลยฮะ เนี่ยไอ้เนี่ยมันไปยิงใกล้ซอมบี้เกินนะระเบิดมันเลยไม่ทำงานนะครับ หัวมันจะด้านไปนะ
Name.
อะไรทีเดียวตายเหรอ อ๋อเวลหนึ่งก็สมควรแล้ว เวลหนึ่งมันจะค่อนข้างเปราะนะมาเล่นด่าน ไม่ใช่มาเล่นด่านดิมาเล่นโหมด hard เนี่ยค่อนข้างยากนะครับ ถ้ายิ่งไม่เคยเล่นเลยเนี่ยแบบมันจะยิ่งแบบ กำลังจะยิงเลยสเคกตัวนึงไหนวะเพชรพาก็มา ยิงไปเลยนั่นแหละนิวเคลียร์มาพอดี ตายนะครับนิวเคลียร์จะแรงมากๆเลยนะ คือแบบโดนเนี่ยสเคกอะหรือว่าเฟสพาวก็ได้นะครับแป๊บเดียวตายรู้เรื่องเลยนะ อ้าวตายหมดเลยสัตว์ ไม่ได้ฆ่า เห็นป่ะมันให้ไป normal นะผมกำลังพูดเลยเห็นไหม เขาบอกให้ไป normal นะเวลหนึ่ง เพิ่งเล่นแบบเพิ่งเล่นอ่ะจะมาทำไมโหมด hard ถ้ามันเล่นมันสู้เขาไม่ได้นะครับ ซอมบี้มันจะโหดนะ อุ้ยมาแล้วมาแล้ว
Up. When you're done, I can reopen the trader pod.
โอเคเมื่อกี้ก็เคลียร์ไปนะไม่มี อะไรมากครับเมื่อกี้นี้
We're almost out of time.
ตามมันไปแล้วกันนะว่ามันจะแคมป์ทางไหนนะครับ เพราะถ้าเราไปลุยเดี่ยวอ่ะซอมบี้มันจะไม่เกิดนะ คือไอ้ซอมบี้พวกนี้มันจะ spawn ตามไอ้พวก คนส่วนมาก
More to be done?
มันจะไปไหนกันวะ
Time's almost up.
น่าจะไปที่เดิมปะ
Vite!
You're going down!
เริ่มมาแล้วเฟสพาวมาไอ้ใช่วะไม่ใช่หนูวะ นึกว่าสเคกนะพูดผิดเมื่อกี้นี้แต่ก็ไม่ใช่นะเป็นตัว ซอมบี้โง่ๆนะครับสีแดง ชื่ออะไรไม่รู้ว่ากออะไรสักอย่างนะจำไม่ได้นะครับ
You've dented their numbers, but there are plenty left.
พอมันเป็นตัว ที่แบบกระจอก นะก็เลยไม่ได้ไปใส่ใจชื่อมัน <laughs> ต้องจำแบบพวก ชื่อตัวโหดนะมีอยู่ไม่กี่ตัวนะครับ มายิงไป ช่วงแรกๆนะครับผมก็จะใช้ปืนพกยิงไปก่อนนะเพื่อไม่ให้ปืนเปลืองกระสุนปืนหลักนะ เพราะมอนพวกนี้ยังไม่โหดนะเราก็ใช้ปืนพกมาแล้วเฟสพาวนะครับตอนนี้นะครับจำเป็นแล้วต้องใช้ปืนนี้นะครับ ทำ damage ศัตรูนะ กำลัง reload อยู่โหไม่น่าเลยช้าไปนิดเดียวนะ ยิงไปไม่ตายเอาตายนะ ยิงมาอีกเรียบร้อยเอาไม่อ๋อ ยังไม่ตายดีกว่า ล้มไปเหรอนี่ครับเป็นตัว berserker นะครับ เนี่ยสามารถทำให้ศัตรูล้มได้อย่างนี้นะ ไม่ใช่ศัตรูหรือ ซอมบี้นะครับ <laughs> ชอบเรียกศัตรูนะ
Finish the last ones off, so I can open the trader pod for you.
มาเยอะครับตรงนี้มาเยอะมากๆยิงเข้าไปอีกกระสุนเยอะไม่เป็นไรกระสุนเยอะ เก็บไว้ดองไว้ตั้งนานนะครับ ช่วงแรกไม่ได้ยิง ตรงนี้ก็มา ตายยังวะยังไม่ตายนะครับแค่ล้มนะ เนี่ยได้ตัวแท้งดีๆอย่างนี้ก็ดีนะครับ แต่เสียดายนะถ้าจะได้ perfect กว่านี้นะครับจะต้องมี medic สักตัวหนึ่งนะ มันจะ perfect กว่านี้นะ คอมเมนต์ตอนนี้ก็ ถ้าโดนในซอมบี้เนี่ยมันเข้ามาถึงตัวเรานะโอกาสตายสูงนะเพราะไม่มีหมอนะในร้านค้านะ
Bring up the trading controls and upgrade your gear.
ตอนนี้ก็ซื้อแค่กระสุนอย่างเดียวนะครับ ปืนก็ได้มาครบแล้วก็ต้องซื้อใหม่นะ เก็บเงินไว้ช่วง หลัง
There's Z.
สงสัยพวกนี้น่าอยู่ต่างชาติอะไรนะมันเล่นมาเล่นเซิร์ฟไทยมันก็ ping โคตรสูงเลยนะ แต่คนไทยมาเล่นด้วยกันเนี่ยมัน ลื่นนะครับลื่นเพราะนี่มันเซิร์ฟไทยนะไม่ใช่เซิร์ฟไทยดิเซิร์ฟสิงคโปร์
Fantastic.
SG หน้า สิงคโปร์นะครับ
I'm about to shut the pod.
มันก็เลยไม่ไกลมากครับสิงคโปร์ใกล้ๆนี่เองนะครับมันก็เลยแบบ
Time's up.
ไม่ค่อย lag มาก
Go kill some Zeds.
อะไรมาสเคกมานะ ยิงไปโดนวะ เหมือนจะไม่โดนวะ
Watch me, I'm reloading.
ยิงทันไหม ทันอุ๊ยทันไม่โดนนะมันกระโดดสูง เล็งสูงนิดนึง แต่ก็ได้อยู่นะ เฮ้ยสเคกมาเว้ย
Let's call that your warm-up.
ยิงไปสิครับ อีกสักนัดหนึ่งน่ะตายเลย ยิงสักหน่อย มาถึงเวฟ8แล้วเหรอเนี่ย เอาเฟสพามาอีก
Yeah.
เอาไปยิงให้มันโกรธอีกเอา นี่
That was fun!
เรียบร้อย
Enjoy the boom boom!
ไอ้นี่มันล็อกอย่างเดียวมันปิดประตูเปิดแม่งเกรียนนะไอ้ตัวเนี้ยเนี่ย
You're going down.
เวล1อ่ะ
Landing.
เอาไอ้นั่นตายเลยนะครับอ๋อเดโมยตัวตายออกไปเลย นี่โดนนิวเคลียร์ไปเด เป็นไรปะล่ะไม่เป็นไรวะ น่าจะเกี่ยวกับความแรงของปืนด้วยนะ มาแล้วสเคก เรียบร้อย ตอนนี้ก็รอนะครับ มารอที่ร้านปืนเลยก็ได้นะมันเหลือแค่ตัวเดียวนะให้เพื่อนเราฆ่าไปก็ได้นะ เอาสเคกมาอีกตัวนึงว่ะ
That was the last one. Get to the indicated pod for resupply.
ก็ ว่าละ
Glad you made it back.
<laughs> มันเหลือ ตัวสุดท้ายมันจะชอบเป็นพวกสเคกเป็นตัวใหญ่ๆนะไม่น่าทำไมมันถึงไม่ตายสักทีนะก็เลยงงนะแต่เพื่อนเราฆ่าไม่ไหวนะพวกนี้เลือดมันก็เยอะด้วยนะแบบหมายคล้ายมัน
Don't bleed on anything.
คนมันเล่น6คนนะครับคือแบบก็เต็มห้องอะประมาณนั้นนะครับมันก็เลย ซอมบี้พวกนี้มันเลือดมันเยอะ ตามคนเนี่ย
We're almost out of time.
อันนี้ก็มาถึง wave ที่9แล้วนะครับจบ wave 8ไปแล้วไปที่เก่าก็เข้าตรงนี้นะครับ มันไปไหนของมันเนี่ย ที่อย่าวิ่งนะเดี๋ยวมาทางนี้ก็ได้
Break time's over. Get back to work.
แคมป์ที่เดิม ก็
More Zeds inbound.
ลงตรงนี้ไปเลย ลงป้าย แล้วรถไม่เป็นไรฮิวได้ ถึงจะไม่มี สาย medic ก็ตามแล้วก็สามารถซื้อปืนของ medic มาฮิวเพื่อนได้นะแต่รู้สึกว่ามันจะฮิวเบากว่า medic นะเนี่ยเห็นปะมันชอบ ไอเวลนะครับ ล็อกประตูอ่ะ นั่นเกียร์นั่นเองไอตัวเวลหนึ่งหน้าเตะไม่ออกไปนะถ้าผมแบบเป็นแอดมินของเซิร์ฟนี้ผมเตะไม่ออกไปนะ เฮ้ยสเคกเว้ย ไหววะ ยิงให้อ้าวไม่ทันมันตายไปก่อน แสดงว่าไอ้ปืน นี้ก็แรงนะเนี่ยผมเคยใช้มันไม่ค่อยแรงเท่าไหร่นะ มันเป็นปืนไมโครเวฟนะครับคลื่นไมโครเวฟ สงสัยผมอาจจะเวล perk น้อยอะตรงนั้นมันเรียก น่าจะมีประเด็นนะครับตัวใหญ่ แน่ๆนี่ไงเฟสพาวด้วย2ตัวเลยสเคกตัวหนึ่งยัดเข้าไปเรียบร้อยตายคู่ไปหน่อย น่าใช่ ยิงไปอีกสักลูกหนึ่ง อ่ะยิงไปแถม ยิงสวนมาเลยเมื่อกี้นี้มันกำลังจะง้างยิงนะครับ กำลังชาร์จยิง
Excellent. That's nearly all of them.
เนี่ยปืนเนี่ยทำ damage แบบโหดมากๆนะมันทำ damage วงกว้างด้วยนะครับค่อนข้างโกงอยู่เหมือนกันนะ เวลาผมเล็งแบบไม่ได้ซูมงี้นะครับก็กะๆเอานะ แต่ถ้าเอาแม่นๆเอาซูมดีกว่า เรียบร้อยไป อ่ะจบไป wave ครับ ต่อมาก็ถึง wave สุดท้ายแล้วนะ ท้ายแล้วก็จะไปถึงบอส ถ้าผ่าน wave สุดท้ายไปได้ก็ถึงบอสแล้ว ผมว่าน่าจะผ่านนะครับแต่ wave บอสเนี่ยไม่แน่ใจนะเดี๋ยวลองมาสู้ดูก่อนอาจจะผ่านก็ได้ โหมด hard ถ้าแบบ คนเล่นเก่งๆจริงๆอ่ะแป๊บเดียวก็ผ่านนะไม่ยากแต่พวกคนอื่นเนี่ยเห็นปะ สองคนนี้มันค่อนข้าง lag นะครับ
I should have brought my camera.
ตัวเต็งทั้งนั้นเลยเนี่ยสองคนเนี่ยนะมัน lag ค่อนข้าง
What is this place?
lag ก็ไม่รู้จะชนะหรือเปล่าเลยนะ
Glad to see you made it through. Make for the pod and gear up.
เหลือตัวสุดท้ายแล้วกว่าจะเดินมาช้าเหลือเกิน ยิงไปเลย ไอ้นี่มาใหม่นะให้เงินไปนิดนึงก็ได้เอา
Merry Christmas.
เก็บเงินไว้ wave สุดท้ายก็ได้นะครับเพราะมันจำเป็นต้องใช้นะ ถ้าจะไม่ผ่านนะจำเป็น
Not shooting you is making me twitchy.
ต้องใช้อยู่ มาแล้วของจริงมาแล้ว wave นี้ค่อนข้างยาก
Most up.
ถ้าทีมไม่แข็งอ่ะมันจะไม่ผ่านเรานะ
Vite.
wave นี้ เนี่ย โอ้โหแค่
Go kill some Zeds.
ซอมบี้มาก็ตั้ง189ตัวแล้วนะเยอะมากๆนะ เนี่ยโอ้โหมาถึงเกิดเลยนะครับเฟสพาวเอ้ยไม่ใช่สเคกเรียกผิดอะ ตัวเลื่อย แต่โดนนี่ไปก็น่าจะ ได้อยู่นะ โดนนิวเคลียร์ไป ได้อยู่มีตัว Berserk ไปกันให้ครับแทงให้ ทันแบบไม่ทันเว้ยเอาทันนะ ใช้นิวเคลียร์ ไปนิวเคลียร์ได้เสียงระเบิดสะใจมาก โอ้
You've dented their numbers, but there are plenty left.
ไอตัวนี้รู้สึกว่ามันจะแพ้เอ้ยไม่ได้แพ้มันสู้ไฟนะมันก็เลยต้องเอาปืนพกยิงหัวมัน เพราะมันซอมบี้แต่ละตัวเนี่ยมันมีแพ้กันคนละอย่าง พวกที่มันเล่นมาแบบเซียนแล้ว รู้หมด จะว่าไปผมลืมเปิดเสียงเพลงให้มันเบาลงครับเสียงเพลงค่อนข้างดังนะ ฟังไปฟังมามันก็ดังเหมือนกันนะเสียงเพลง อ้าวเบอร์เซิร์กตายแล้ว เหมือนไม่ได้กันมันนะ มวยไปดูอื่น แต่ก็น่าจะผ่านนะครับถึงมันตายก็ไม่เป็นไร ตัวเลื่อยมาอีกแล้ว เอ้าแม่งไอ้ทำไมมันยิงไม่โดนได้ไงวะ เล็งมันแม่นเลยเมื่อกี้นี้ฮะ เนี่ย โดนแล้วตายไปแล้ว เมื่อกี้นี้ยิงมันคล้ายแบบ ลอดระหว่างขาเลยนะยังไม่รู้ว่าไม่โดน ตอนนี้เหลือ44ตัวครับน่าจะมีตัวโหดอยู่ประมาณ 2-3 ตัวนะ เก็บกระสุนไว้ก่อน แต่มันต้องใช้นะครับ ตอนนี้ตัวโหดก็ตายไปตัวคนหนึ่งแล้วครับ ปาเลยไปโอ้ไม่โดนอีกมันตายไปก่อน
Heads up! Reloading.
อ้าวหมดแล้วนี่หว่าไม่มีตัวโหดๆแล้วครับเดี๋ยวเดินไปร้านค้าก่อนดีกว่าเวลามันน้อยนะครับ ช่วงนี้เราต้องเตรียมของนิดนึงแหละ
We all okay?
เพราะมาถึง wave บอสแล้วบอสนี่ถ้าแบบไม่สามัคคีกันจริงฆ่ายากนะมันแบบโหดมากขายนี้ไปก่อน ซื้อ C4 นะครับซื้อกระสุน
There are Zeds on the scope.
แล้วก็ drop
Spare weapon here.
โอ้เวลาหมดว่ะ ไม่ทันเลย ไม่น่าเดินไปไกลเลยไม่เป็นไรครับ
When's the next band
drop ไปน่าไปละ
Last chance.
ซื้อใหม่ ซื้อกระสุน
You have been killing my test subjects.
ลืมดูเวลาเหลือน้อยอะไม่เป็นไรก็ ซื้อปืนในตัว RPG 7 มาอีกกระบอกนึงครับเตรียมไว้ support ไว้อยู่ข้างหลังแล้วเพื่อนก็ซื้อปืนในพวก สายของมันเนี่ยไมโครเวฟนะครับ มาละ ทำ damage ค่อนข้างแรงนะบอสมันมี เรียกว่าอะไรคล้าย skill นะครับมันเป็นระเบิดอะไรพวกนี้ของมันเนี่ยเยอะอยู่เหมือนกันนะ ผมลืมซื้อปืน heal medic heal เพื่อน ป้า ตอนนี้มี Berserk กันอยู่นะครับ
Reloading.
Berserk ไม่มีคนฮิวเลือดมาเลยอะ ถึงแม้ก็ตายเอา ถ้าตายเอาเราจะแบบ ไม่มีตัวแทงอะ
Hello, big boy.
โหเนี่ย ถ้าเล่นเป็นๆนะ สามารถผลักไอตัว ไอบอสมันล้มเลยเมื่อกี้นี้ โหเนี่ย เลือดมันจะหมดแล้วไม่มีใครฮิวหรอวะ
Reloading.
แป๊บนึงเข้าไปใกล้มากไม่ได้เราตายครับ
My eye!
ไม่มีคนฮิวอ่ะโอ้โห แย่ไป งานจะมาแล้ว
Figure into bits. Come on then.
โอกาสผ่านยากนะผมว่า
Damn! Firing at me!
ไม่มี medic เลยครับผ่านยากนะผมว่าน่าจะตายก่อนเนี่ย มา fail ตอนสุดท้ายครับโอ้โห ลุงนี้ผมไปเล่นสาย medic ดีกว่าเนี่ย คอยฮิวเพื่อนดีกว่าอย่างน้อยก็น่าจะฮิว Berserker ได้อยู่นะเสียดายครับ เลือดเหลือ20เนี่ยสู้ยากนะครับ เวลาเราฮิวเองเนี่ยมันจะช้านะไม่เหมือนพวกหมออะไรพวกนี้ฮิวให้นะ เฮ้ยมันทำไมปืนนี้ไม่เอา เอาไม่ เก็บอีกชิบเป่งเอ้ย
Hello, big boy.
เอาทิ้งไม่ได้เอาเพราะอะไรวะ โอ้โห แพ้นะครับทิ้งไม่ได้นะมันเก็บมามันตอนแรกก็ทิ้งออกไปแล้วดูทีมมาผมก็รู้นะว่าบอสสู้ไม่ได้นะครับเมื่อกี้ผมว่าถ้าผมเก็บปืนตัว Rocket Launcher มาได้นะครับไม่ได้ Rocket Launcher ดิมันอะไรวะ RPG 7 นะเก็บมาได้ก็น่าจะสู้ไม่ได้ดีนะเพราะไอ้บอสมันเลือดผมว่าน่าจะเหลือเยอะนะครับแล้วเลือดผมก็เหลือน้อยนะครับโดนไม่กี่ทีก็ตายก็สู้ไม่ได้อยู่ดีนะนอกจากจะมีหมอนะคอยยิวให้ผมนะอาจจะไหวก็ไม่เป็นไรนะคลิปนี้ก็หนุกๆนะครับไม่ซีเรียสถ้าผมว่าผมเล่นคนเดียวผมชนะได้นะโหมดนี้กับด่านนี้เลยนะเพราะถ้าเล่นหลายคนเนี่ยถ้าไม่ทีมไม่ work จริงนะมันจะเป็นตัวถ่วงนะมันมีตัวถ่วงหลายคนด้วยนะครับแล้วก็ไม่มีหมอประเด็นแหละสำคัญมากๆครับ medic โอเคครับคลิปนี้ก็ไว้แค่นี้แล้วกันนะมาฉลองฮาโลวีนหนุกๆนะครับไม่ค่อยมีความน่ากลัวมากเลยเนี่ยโอเคพบเจอกันใหม่ในวิดีโอครั้งหน้านะครับอาจจะมาเล่นไลน์เจอร์ต่อนะครับคอยติดตามชมไว้นะขอบคุณนะครับที่ติดตามรับชมหากท่านผู้ชมชอบคลิปวิดีโอของผมแล้วก็อย่าลืมกดปุ่มติดตามหรือ Subscribe เพื่อรับชมคลิปวิดีโอใหม่ๆก่อนใครขอบคุณครับบ๊ายบาย